อ๋อนี่ไป
เราก็เลี้ยวเข้าเลยนะ13 กิโล
บ้าน
13 กิโลทางฝุ่น
โอ้
<laughs> เป็นไง โยกดี
โยกทางไปหนา
หัวทางไปนะ
ติดร่มนางจอด
คน
คนบอก
เจ้าหน้าที่
แม่นบอกพี่หมด
นี่ฉันชื่อเข้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ11
มีค่าเข้าก็ไปจ่ายตรงนู้นใช่ไหมครับ
ครับมีด่านอีกด่าน
ข้างใน อ๋อมีอีกด่านหนึ่งใช่ไหมครับ
ลูกหลานขึ้นมาเจอท่านดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ2ล้อแบกกล้องเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านทุกคนมาที่เขาเทวดา
เขาเทวดานะครับ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว ทางสุดยอดมาก
ทางสุดยอดเหรอ
<laughs> สุดยอด
เราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหน ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลย ต้องดูก่อน
ว่าจะการอุทยานหรือว่าจะเป็นเอกชนดีนะ
ใช่แล้ว
ไปกันต่อ
ดูวิวสิ สวยมากเลยอ่ะ
มีสวยมากเลย
นึกว่าอยู่เมือง
แต่มองไม่เห็นอะไรเลย
นึกว่าอยู่ภาคเหนือ
โอ้อยากขอบคุณมาก
มาด้วยวะ
จะกินกันเท่าขอบ
โอ้ไม่ใช่ กลางประเด็น
ถ้าเข้าไปด้านในก็จะมีอีกแต่จะเป็นของชาวบ้านอันนั้นจะอยู่ระหว่างทางขึ้นยอดเขาเทวดาค่ะ
อืม
ถ้ากางที่นี่ก็จะเสียค่าเข้าคนละ20 บาท รถยนต์คันละ30แล้วก็ค่ากางเต็นท์คนละ30 บาทต่อคืนค่ะแต่ถ้าจะเข้าไปเลือกดูก่อนหรือว่าเข้าไปกางข้างในค่ะตรงนี้ก็จะเก็บค่าเข้ากับยานพาหนะส่วนค่าที่พักเขาไปติดต่อตัวเองค่ะ
อืม
อะไร
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
ไปเดินไปดูก่อนปะ
มันต้องชำระก่อนอยู่แล้วใช่ไหม
จำละ20อยู่แล้วใช่ปะค่าเข้าอยู่แล้ว
คนละ 20ค่าเข้ากับยานพาหนะค่ะ กี่คนคะ
อ๋อคือค่าเข้า
ค่าเข้าคนละ20
คนละ 20
รถหนึ่งคันนะคะ
ที่กางเต็นท์
130 บาทค่ะทั้งหมด
30
ลดเท่าไหร่อะ
รถ30
ลด30 บาท
คน20 บาท
คนละ 20 บาท
บอกว่าถามส่วนลดนะส่วนลดเท่าไหร่
ถูกมากเลยนะ
อ๋อส่วนลดเท่าไหร่
<laughs> ส่วนลดอ๋อ เดี๋ยวไปเดินดูกันก่อน ยอดเขาก็ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนเช้าเราต้องขี่รถไป ไง มีทุกที่ ยอดเขาอยู่นู่น
พระอาทิตย์น่าอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเราไป ดูข้างในกันเนาะ
ไปดูข้างในของชาวบ้าน
ไล่อะไร
ไร่อะไรล่ะ
องูยูอะไรเลย <laughs> ที่มันจะติดเขานะครับ
เขาทำกับข้าวตรงนี้
มีหมุกมีให้ตั้งเตาด้วยนะ มีให้ตั้งเตาด้วยนะครับเป็นกระเบื้อง ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่ครับ
คนละ100ครับ
คนละ100เหรอครับ ทางยากไหมขอขึ้นไปดูก่อนได้ไหมครับ
ได้ การไม่การไปดูได้
ได้ครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนครับ <laughs> แต่ต้องไปตรงทางนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ100 เมตรเข้าไปดูก่อน เส้นทางเดินนะครับ200 เมตร โอ้ สุดๆแนะนำเป็นรถกระบะนะรถเก๋ง ไม่แนะนำนะ เราไปสำรวจพื้นที่กัน
อือฮึ เราได้ที่กางเต็นท์
ชื่อว่า
คุลุงดองที่แปลว่าบ้านรักเขา
แปลว่า บ้านรักเขา นับได้เป็นร้อย
ประมาณ ไม่ถึงร้อยหรอ
<laughs> แกบอกร้อยอ่ะ
ร้อยเหรอ
อืม
แกบอกว่าอะไรนะจุดไฟได้เลย
อ๋อห้ามจอดรถบริเวณนี้ แต่ไฟแกบอกจุดได้เลยนะครับ
นี่ไง กองไฟ โอเคค่ะตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะคะ อัตราค่ากางเต็นท์อยู่ที่ คนละ100 บาทนะคะ วันนี้เราเหมาลานทั้งหมดเลย
อืม
<laughs> มี5 คน นั่นแหละมีที่กางเต็นท์เยอะอยู่เนาะประมาณเกือบ10ถึงไหมไม่น่าถึงเนาะ
ไม่ถึง
ไม่น่าถึง แต่ว่าเด่นๆเลยสองที่
มีห้า อืม
ก็มี อะไรนะ
ไล่
ไล่อองจุงยู
เออเอาจงอยู่
อองจุงยูกับไล่นี่แหละ คุลุงดอง
คุลุงดอง
เพราะว่ามันอยู่สูง
บ้านรักเขา
จะสวยอยู่แค่2จุดนี้ถ้าเป็นตรง จุงยูก็จะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้น
อืม
ชัด แต่ตรงเนี้ยเราจะเอาพระอาทิตย์ตกเราก็เลยมาตรงนี้
อืมแล้วมันใกล้เขาด้วยใกล้เขาสุด
สวยสวยเหมือนกันใกล้เขาด้วย เดิน กี่โลตรงนี้เดินไป
ๆเดินต่อไปอีก400 เมตร
400 เมตรแต่เดินนะแค่เดินไปถึงเราก็ยังไม่ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนอีก900 เมตร ก็เป็นกิโลหนึ่งกิโลกว่าๆค่าใช้จ่ายเข้าอุทยาน
กิโล ค่าใช้จ่าย คนละ20 บาท
อืม ค่ะ
ค่าเข้าอุทยานอ่ะคนละ20 บาท แล้วก็รถยนต์อ่ะ30 บาทมอไซค์20 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่ได้ถาม
อืมมอเตอร์ไซค์ 20 บาท
แล้วก็ ถ้ากางเต็นท์ก็คนละ30 บาท มา สำหรับเราว่าเราเข้ามากางข้างในดีกว่า เนาะวิวดีแล้วก็
อืม
อุดหนุนชาวบ้าน เพราะว่าเขาไม่มีรายได้ก็ มาตรงนี้
ใกล้เขา
ใกล้เขาด้วย เดินไม่ไกล
ที่กางเต็นท์สวยนะครับ ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นกระต๊อบก็ได้เนี่ยเป็นกระต๊อบอย่างนี้นะ วิวตรงนี้ก็จะเปิดๆหน่อยตรงนู้นก็จะมีที่กางเต็นท์นะ เป็นที่กางเต็นท์ อยู่หลังสวนยางเลย เราขับรถไปละ อันนั้นไร่ก็อยู่ตรงนู้น ไป ถ่ายรูปกันต่อดูดอกไม้แกปลูกไว้
F128 หน่วย โอ้เทียบสบาย
เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำเก่าแกนะครับ จะมีอยู่4ห้องนะครับ แล้วห้องน้ำใหม่2ห้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ห้องน้ำรวมนะครับ น้ำใส น้ำโอ่ง มีไฟไหมไม่มีไฟโอ้ยมีไฟอยู่เนี่ยมีไฟนะครับเป็นโซลาร์เซลล์เนาะ เป็นหลังเล็ก นี่นะครับ4ห้อง มีไฟโซลาร์เซลล์ให้นะเนี่ยเป็นสายไฟนะครับ โซลาร์เซลล์ก็อยู่นู่น ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนห้องน้ำใหม่ก็อยู่ข้างล่างอันนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์ อันนี้ห้องครัวของเรากำลังหุงข้าวนะครับ อันนี้กำลังอะไรแม่บ้านทำอะไรครับ
เดี๋ยวจะตำส้มตำแล้วก็ทอดไข่เจียว
จะอม
ชะอม ติมอยู่ เดี๋ยวได้ไปตัดกัน ของพี่ออบอ่ะ จบเพื่อน ต้องตีแห้งแล้ว ตีไข่ไม่ได้อะ
ว่าโอ้โห
เป็นไงล่ะ
ระดับภัตตาคาร
เชฟเป็นไงระดับ
เอ๊ะเห็นบ่บัด
โอ้โห
รถที่ไม่ใช่รถที่รีบตามมามันจะ ก็หูอยู่หรอ ตอนนี้เป็นเวลาอะไร
ตี 4:30
ตี 4:30เราจะเตรียมตัวไป เดินเขากันครับ
ถูกต้อง
หรือว่าจะขึ้นทันพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่า
ต้องทันสิ
ไปล้างหน้าล้างตา ขึ้น
สภาพก่อน
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ตี 5
ตี 5
ตี 5เราจะถึงยอดเขานู่นนะมองไม่เห็นเลย
จะถึงไหมเช้า จะถึงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นไหม
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ทีมงานเราพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วค่ะทุกคน
ทางขึ้น
เราแค่คิดถึงแล้วถ้าว่าเสือคนหนาว ถ้าสิถอดเลย
ถอยไปดีไหม
เอาเด้อคือกับเอาโชว์เดี๋ยวนึง
ถอยไปดีไหม
บ้าเหรอ
เริ่มม่อนแล้วดิ
เริ่มพอแล้ว
เนียนครับ200แล้วเป็นไง ทางการยังปกติดี ถอดเสื้อแขนยาวแล้ว ทางก็ดีแล้วนะครับ เจ้าที่เขาวาง คอนกรีต ตอนนี้เริ่มชันเรื่อยๆดูจากเขาเนาะ อันนี้500 เมตรแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว เลยครึ่งทางแล้ว เป็นไง ตอนนี้600 เมตรดูสิเนี่ย
เหนื่อยมาก อย่าหามา
600 เมตรขึ้นมาก็จะเป็นแบบดึงเชือก เพราะยังทำไม่ถึง800 เมตรแล้วเป็นทางลาบละ ลาบนิดนึง ถ้าข้างล่างก็จะทางก้อยอันนี้ทางลาบ <laughs> ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอ
เป็นไงมีหมอกด้วย
อย่างนี้ค่อยหายเหนื่อยหน่อย
แต่ข้างบนหนาว
โอ้แสงไหม
ถึงพระธาตุแล้วนะครับ หมอก นี่ยังมีหมอกด้วย
เดี๋ยวไปวางไว้
ที่กำลังสวยเลย
เอากล้องให้หนูดีกว่า
เป็นไง
หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลยโอ้หน้าใสเลยทีนี้
ใส่ไปไกลๆ
ดู ทะเลหมอกเมืองกาญ สุพรรณบุรี
เอ้ยพันจ่าครับพันจ่า
อุทัยธานี ไปเดี๋ยวเดินทาง
เราเดินทางลงไปข้างล่างกันต่อ
ขึ้นมาเราใช้ชั่วโมงครึ่ง
ลงไปเราใช้2 ชั่วโมงครึ่ง
<laughs> ตอนนี้ 7:30แล้วนะ ขึ้นมาตั้งแต่ต
ตีห้า
ี ห้า
ตีห้าเราขึ้นมา
นี่แสงมาแล้วจ้าเลย หมอกก็ยังมีนะครับ เฮ้ย ไปเดินทาง ไปเก็บเต็นท์กลับบ้าน ไปเดินทาง
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ยังหนาวอยู่
หนาว
โอ้เร็วมาก หน้าใสมากแต่ตอนลงนี่
ตอนขึ้นล่ะ
ตอนขึ้นนี่หน้าปูด
ก็มันเหนื่อยเนาะตอนขึ้น
อันนี้เราลงมา500เมตรแล้วนะ10นาทีเอง500เมตร ก็น่าจะ20นาที
ก็วิ่งลงมาเนาะ
<laughs> ลงกันมาแล้ว
มาหรือยังคนอื่น
ขากลับน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมง ถ้าเข่ายังดี <laughs> เราออกมาตรงนี้ได้นะ ลัด เมื่อคืนไม่รู้อ้อมไปตั้งไกล
ลัดอะไร
ลัด
ลัดทุ่งนา
ทุ่งนา ทุ่งข้าว
วันนี้นะคะเรามี ก๋วยเตี๋ยวแห้ง มานำเสนอเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำพกพาสะดวกเข้าป่าอยู่ในป่าอยู่ในเขาก็พกไปได้นะคะ สะดวกสบายแล้วก็ทำกินง่ายมาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าเราทำกันยังไง อันดับแรกคือต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำให้เดือดนะหลังจากที่น้ำเดือดเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักใส่ ลูกชิ้นใส่หมูแล้วแต่เราจะใส่อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องข้างในเขาก็จะมีเครื่องมาให้เรา เดี๋ยวเปิดให้ดู มีอะไรมาให้เราบ้าง นี่ ก็จะมี นี่นะมีเส้นให้เรา มีเส้น แล้วก็จะเป็นผงเครื่องอะปรุง ผงเครื่องปรุง แล้วก็มีน้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำซอสที่เขาทำไว้ให้ ก็จะมีเครื่องปรุง มีพริกป่น มีกระเทียมเจียว แล้วก็มีนี่น้ำส้มสายชูนะ อันนี้ปรุงทีหลัง น้ำกำลังเดือดนะ รอแป๊บ เดือดแล้ว เราก็จะใส่หมู สิ่งที่เรามีและเราเตรียมมา มีหมู มีลูกชิ้น ลูกชิ้นบุฟเฟ่ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไป นี่ เสร็จแล้วก็จะเป็นผัก ใส่กะหล่ำหน่อยนึง ผักบุ้ง บุ้ง นี่ คนนิดนึง
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
แล้วค่อยปรุงทีหลังถ้าจะปรุง
ถ้าจะปรุงเพิ่มก็ปรุงทีหลังได้
อืม
โอ้ หก
โอ้ <laughs> ลม
เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุง ใครจะปรุงเพิ่มก็ปรุง หน้าตา
หาเลี้ยงหลายสู
จักหน่วย
คำบทอุ้ยสาม
ปัดโถ
3ก็พอเนาะ
กับเพชรแล้วเมื่อวานนี่
ลูกค้ากินไม่หมดครับให้เยอะเกิน
ปวดขาพอเนี่ย
อ่ะแล้ว
แล้วก็ขึ้นเขาลงมา แล้วก็มาเก็บเต็นท์ ขึ้นเขาก็เหนื่อยมากเลยอ่ะ เหนื่อยจริงๆ มันชัน
อืมเห็น
แต่ว่า มันก็ขึ้นไปแล้วมันก็ คุ้มค่ามาก เพราะว่ามันสวยจริงๆ สวยมาก ไปถึงที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดี นะ ถ้าใครแข็งแรงอยากมาก็ แนะนำมาเลยจ้ะ สวยจริง เก็บเต็นท์ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางกันกลับบ้านนะคะ สำหรับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย นั่นแหละ รอชมทริปหน้าว่าเราจะพา ทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนนะคะ สำหรับทริปนี้ก็ สวัสดีค่ะ